สวัสดีครับ เห็นแบบนี้อาจจะบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือดอกนะครับ ดอกหรือช่อดอกของ ผักโขมแดงครับ ผักโขมแดง บางคนก็เรียกว่าผักขมนะครับบางแห่งก็เรียกว่าผักขมนะฮะ แต่ว่าโดยทั่วไปเขาเรียกว่าผักโขมนะฮะ ผักโขมที่เรารู้จักกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวนะฮะ ที่เรารู้จักกัน แต่นี้คือผักโขมแดงนะครับ ผักโขมแดงก็ เอามาทานได้นะครับ จะปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ หรือปลูกเป็นไม้สำหรับทานก็ได้นะครับ เราทานเราก็เอานี่ครับ ส่วนยอดนี่ครับ ส่วนใบนี่นะครับ เอาไปทำแกงเลียงก็ได้นะฮะ ไปทำชีสผักโขมก็ได้ เอาไปต้มจืดก็ได้นะครับ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้นะครับนี่ครับ ที่ต้นของผักโขมแดงนะครับนี่ฮะ สำหรับผมแล้วนี่ก็ปลูกไว้ ตอนแรกก็ว่าจะทานเหมือนกันนะครับ แต่ว่า นึกดูแล้วก็คิดว่าเฮ้ย มี ดอกอย่างนี้น่าจะมีเมล็ด น่าจะเก็บเมล็ดนะฮะ เราก็น่าจะเอาส่วนนี้ไว้ไม่ตัดทิ้งนะฮะเป็นเก็บเป็นเมล็ด แล้วก็ถ้าจะเอาทานก็ เราก็เอาพวกกิ่ง เอาแขนงพวกนี้มาทานได้นะครับนี่ฮะ มาดูต้นนี้บ้างนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่จริงก็ผมก็ปลูกไว้หลายต้นนะครับนี่ เพื่อนก็ให้เมล็ดมานะครับ ก็เป็น เรียกว่าเป็นผักที่ว่ามีประโยชน์มากนะฮะจะว่าไปแล้วเนี่ย อาจจะมีประโยชน์มากกว่า ผักโขมสีเขียวนะครับ เพราะมีตัว ที่เรียกว่า แอนโทไซยานินนะครับ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ที่ เป็น ตัวที่มีประโยชน์มากนะครับนี่ครับ เวลาจะทานผักโขมนะครับ เราไม่ทานผักโขมดิบนะครับ เราต้องทำให้มันสุกซะก่อน ครับ เพราะในผักโขมนี้มันจะมี สารเคมีสารตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า oxalate นะฮะ oxalate ซึ่ง มันจะเป็นพวกผลึกนะฮะที่ จะก่อให้เกิดความระคายเคืองกับกระเพาะอาหารเราได้นะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราไปต้มหรือไปทำให้มันสุกมันก็จะทำลายไอ้สารตัวนี้ทำให้เราทานได้ไม่เกิดโทษนะครับ สาร oxalate นะครับ ส่วนพวก ดอกพวกนี้นะครับ มันติด เมล็ดเราก็สามารถจะเก็บเมล็ด เอาไปเพาะเอาไปทำพันธุ์ ในรุ่นต่อไปได้นะครับนี่ครับ ก็เป็น ผักอีกชนิดหนึ่งที่ อยากจะให้ปลูกนะฮะ เพราะว่า ไม่ต้องการอะไรมากขอให้ได้รับแสงนะครับนี่ฮะ ตัวนี้มันคนละอย่างกับสปิเนตที่ปั๊บอายกินนะครับนะ แต่ว่าให้ผลคงจะคล้ายคลึงกันก็คือ เป็นพืชที่มีประโยชน์ เป็นพืชที่มี แร่ธาตุอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ฮะ ให้ดูใบก็ได้นะใบเขา ใหญ่กว่ามือนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ครับ ก็ มาแนะนำผักโขมแดงให้รู้จักนะครับนี่ครับ ถ้าใครสนใจ รอให้เม็ดแก่ เขียนจดหมายมาขอได้นะครับ ยินดีจะ แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้ครับ การปลูกก็ไม่ได้ยากเลยไปหว่านๆก็ขึ้นแล้วครับ ผักโขมแดงครับ